สวัสดีครับ ผมนายเตชะกูลเพ็งเรา เลขที่ หก วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับวงจรยานยนต์ไฟฟ้าในแรงเคลื่อนต่ำ สิบ อย่างครับ หนึ่ง Power Mode วงจรไฟฟ้าในห้องโดยสาร Power Management วงจรไฟกล่องฟิวส์ในห้องโดยสาร House วงจรแตร ไมบลีน วงจรไฟหน้า Headlamp Relight วงจรไฟสูงต่ำ Brake Lamp วงจรไฟเบรก Intersection Mirror วงจรควบคุมกระจกมองข้างปรับด้วยไฟฟ้า Air Booster System วงจรหม้อลมเบรกไฟฟ้า Air Condition System วงจรปรับอากาศยานยนต์ไฟฟ้า Backup Immobilizer Coil ถุงลมนิรภัย Intersection พี ที ซี Heating System วงจรทำความร้อน พี ที ซี ครับ ขอบคุณครับ